สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ One Piece Fighting Path นะฮะแล้วก็วันนี้เป็นการสุ่มตัวละครใหม่นะครับผมก็เป็นตัวละครใช้ผลทองสุ่มนะครับผม ก็คือกัปตันยูทัสคิดนะครับผมก็เป็นเวอร์ชั่น บุกโอนิงาชิมะนะครับผมแล้วก็ ถือว่ามีบทบาทพอสมควรในวาโนคุนินิดนึงนะครับผม แต่ส่วนใหญ่พี่แกเขาจะเป็นมีบทบาท ในการต่อสู้กับบิ๊กมัมร่วมกับลอนะครับผม ก็กิจกรรมเริ่มวันนี้นะฮะวันที่ 24 เดือนกรกฎาคมแล้วจะไปสิ้นสุดอีกทีวันที่ 3 เดือนกันยานะครับผมก็ ใครที่มีผลทองเยอะหรืออะไรยังไงนี่ก็ไปสุ่มกันได้นะฮะเพราะว่า
無駄に耐えるな。
ตัวของกัปตันยูทัสคิดเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ผลแม่เหล็กตื่นแล้วนะครับผมแล้วก็ สู้กับบิ๊กมัมได้อย่างสูสีแล้วนะครับผม นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่า มีของที่ยังไม่ได้เก็บอยู่พอสมควรเลย ก็ใกล้มาแล้วนะคุณผู้ชมก็ พอมาที่รอเสร็จปั๊บเนี่ย ก็น่าจะเหลือตัวละคร อีกไม่กี่ตัวแล้วก็ใกล้จะถึงเทพนิกะแล้วนะผมแต่ว่าถ้าให้เดาจริงๆเนี่ย ก็น่าจะ ผมว่าลูฟี่น่าจะมาตอนประมาณกลางประมาณต้นปีหน้าได้นะครับผม สำหรับเกียร์5นะครับผมก็ ที่ผมเก็บสะสมผลทองไว้เกือบจะ 40,000 ผลเนี่ยก็ เพื่อการนี้แหละนะครับผมเพื่อการนี้แหละเพื่อมาดูว่าเทพนิกะในเวอร์ชั่นนี้เนี่ยจะโหดแค่ไหนนะครับผม นะฮะ โอเค ไปเราไปดู กัปตันยูทัสคิดกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับการสุ่มผลนะฮะ ก็เป็นสายสีเหลืองนะครับผม สำหรับกัปตันยูทัสคิด โอเค ไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็เป็นสายสีเหลืองนะฮะ แล้วก็สำหรับตั๋วทองนี่ก็ยังเป็น killer อยู่นะครับผมเป็นเวอร์ชันวาโนะนะครับผมชื่อ คามาโซนะครับผมสำหรับชื่อของกัปตันยูทัสคิดนะครับผม ไป เฮียนี่มันอะไรวะ ไม่ได้ ต้องตบด้วยมือใหญ่ อะไรวะ อ๋อเป็นการยิงแม่เหล็กนะครับผม ไปต่อไปเป็น N ต่อมาก็เป็นการโจมตีกายภาพ ก็สำหรับผลแม่เหล็กนะครับผมของ กัปตันคิดเนี่ยก็จะเป็นเหมือน S กับ N นะครับผม คือ S กับ N เนี่ยมันก็จะดูดเข้าหากันนะครับผมเหมือนกับหลักของวิทยาศาสตร์แม่เหล็กนะครับผม N กับ N ก็สำหรับผลของยูทัสคิดนี่ก็ต้องเรียนสายวิทยาศาสตร์หน่อยนะครับเพราะว่า ของกัปตันยูทัสคิดเนี่ยมันจะเป็นหลักวิทยาศาสตร์เลยอะ โอเคก็ ส่วนใหญ่พลังของกัปตันยูทัสคิดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายกับ คุณสมบัติของแม่เหล็กนะครับผมแล้วก็อย่างที่รู้กันแหละว่าพลังของเขาเนี่ยเป็นพลังสายตื่นแล้วด้วยนะ พลังบางอย่างของเขาที่พอเป็นผลแม่เหล็กสายตื่นเนี่ยมันก็จะดูอลังการงานสร้างนิดๆนะครับผม นี่อย่างตอนนี้ผมก็ กลายเป็น ไอตัวใหญ่ไปแล้วนะตอนนี้เห็นไหม ที่ผายดันหลุดแล้วงั้น เอาใหม่ สำหรับท่ารองก็จะเป็นท่าขยายใหญ่นะครับผมขยายร่าง คือเอาแม่เหล็ก มารวมร่างกันเป็นเหมือนหุ่นยนต์จักรกลนะครับผม แล้วก็ทุบ โอเค โอเคหมดแล้วไปลุย ยิงด้วยบ้องข้าวหลาม เจอแม่กองทัพแม่เหล็กน้อย ทุบ ยิงด้วยแม่เหล็ก ปืนแม่เหล็กไฟฟ้า โห นี่กูผลุดตื่นแล้วนะกูต้องมาเจอไอ้พลังยางยืดกระโปง เจอร่างพังอะไรสักอย่างนั่นแหละผมจำชื่อไม่ได้แล้วมันเป็นอะไรแม่เหล็กพังอะไรสักอย่างนะครับผม อืม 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 นี่ไง
先に行かせてもらうぞ。
โอเค สุดท้ายก็ไม่ดูนะคุณผู้ชมว่า ท่าใหญ่กัปตันยูทัสคิดเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเวอร์ชัน AI บังคับกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวช่วง AI บังคับเดี๋ยวผมขอดูท่าใหญ่สักนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ดูเลย ไปเราเริ่มเลยดีกว่า ยูทัสคิดอยู่ไหน เดี๋ยวมาดูเวอร์ชัน AI บังคับกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
うるせえな。
ท่าแม่งอลังการงานสร้างจัด โอ้โหดู แค่ร่างพังนี่แม่งก็ที่ผายไว้ป่วงมาแล้วคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต บังคับแป๊บหนึ่งนะครับผมรอให้มัน cooldown ลดลง สัก 20 วิก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่าใหญ่ของยูทัสคิดเป็นยังไงบ้างนะฮะ เพราะว่าถ้าตอนนี้แปลงร่างเป็นไอ้แม็กชีนพังอะ ไอ้ตัวแม่เหล็กยักษ์อะ ถ้าตบตูมเดียวนี่น่าจะหายหมดเลยทั้งแถบนะครับผม มาสิดูที่ท่าใหญ่เป็นไง
何度でもぶっ飛ばしてやる。
มาครับบ้องข้าวหลามฮะ
ダメだ。パンカー。
อ๋อเป็นการยิงปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้านะครับผม โอเคไปหมดหน้าที่แล้ว
パンクロットン
เห็นไหม
パンクバイス。
ต บแค่ตูมเดียวก็เรียบร้อยแล้ว โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับยูกัปตันยูทัสคิดนะครับผมในเวอร์ชันบุกโอนิงาชิมะนะครับผมก็กิจกรรมอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะฮะว่า อยู่ไปจนถึงประมาณวันที่3เดือนกันยาเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้กันนะครับผมเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไม่รู้จะพูดอะไรลืม